สวัสดีพี่น้อง มามื้อนี้มากินลาบนำกันเด้อ ก้อยขม ก้อยขม ขออนุญาตนำเด้อ ผู้ใดบ่กินดิบนะ ลิ้นพร้า ก้อยเลือด ก้อยเลือด เด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อ ลิ้นพร้า เล็บไม้